ครับ สวัสดีครับ ผมนาย PUNNAVID คำลิตนะครับ เป็นตัวแทนจากกลุ่มที่ 5 นะครับ วันนี้จะมานำเสนอให้กับอาจารย์พรชัย ทองอินทร์นะครับ เกี่ยวกับการ ใช้ เจ้าตัวนี้ครับ DHT22 นะครับ โดยการวัดอุณหภูมิ นะครับ แล้วก็ความชื้น ให้แสดงผลผ่านตัวแอป Blynk นะครับผม โดยอุปกรณ์หลักๆ แล้วนะครับผมก็จะมี บอร์ด ESP 826 นะครับ แล้วก็ breadboard นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมลืมก็คือเราจะทำให้ หลอด LED ติดเหมือนเดิมนะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ โดย LED เราจะใช้อยู่ที่บอร์ดตัวนี้แทนนะครับผม 2 หลอดเลย มี 2 อย่างนี้ แล้วก็ตัว DHT 22 นะครับ รุ่นใหม่นะครับ 1 ตัว 3 ขานะครับ แล้วก็สาย jumper 3 เส้นนะครับ เป็นแบบตัวผู้นะครับ ทั้ง 3 เส้นเลย สุดท้ายนะครับก็คือ สายอัปโหลดนะครับผม 1 เส้นนะครับ โดยวิธีการต่อนะครับ เราก็จะ ต่อตัว บอร์ด ESP826 นะครับ เข้ากับสายอัปโหลดเลยนะครับ มีเสียงขึ้นมานะครับ ต่อมานะครับ เราก็จะเสียบ ตัวโมดูล DHT22 นะครับตัวเซนเซอร์นะครับ DHT22 เข้ามาแบบนี้นะครับ ต่อมานะครับ เราจะเสียบสาย jumper เข้ากับ ตัวบอร์ดแล้วก็ตัว เซนเซอร์นะครับ โดยที่ขาข้างซ้ายสุดนะครับ ผมจะเป็นขาบวกนะครับ ก็คือขาไฟนะครับ งั้นเราจะเสียบขาไฟก่อนนะครับ เข้าไปที่ 3 3V3 นะครับ หรือ 3.3 โวลต์นะครับ โอเค ต่อมานะครับ ตัวขาตรงกลางนะครับผม เป็นขาเอานะครับผมขาเอาพุตเราจะเสียบเป็นขา D3 ครับ ขาดิจิตอล3นะครับ และสุดท้ายนะครับ ขาขวาสุดนะครับ เป็นขากาวนะครับผม เราจะต่อที่กาว GND นะครับผม ออกบอร์ด โอเค แค่นี้ครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม เราไปดูวิธีการอัปโหลดคลิป แล้วก็วิธีการตั้งค่าแอป Blynk นะครับผมให้ใช้งานได้นะครับ ดูครับ ครับตอนนี้ก็มาอยู่กันที่คอมพิวเตอร์แล้วนะครับผมขั้นตอนแรกนะครับ เราก็เข้าไปที่ Google นะครับ แล้วก็พิมพ์ Blynk นะครับผม โอเค เข้าที่ลิงก์แรกเลยนะครับผม Blynk LOT นะครับ แล้วก็ มุมขวาสุดครับล็อกอินมันนะครับผม ในส่วนนี้นะครับผมทำการล็อกอินมาที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับใครที่ยังล็อกอินไม่ได้ก็ เป็นหรือเป็นสมาชิกใหม่นะครับ ก็ สมัครก่อนนะครับผม ครับขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ทำการไป สร้าง Data Stream นะครับผมใน นี้นะครับ โดยเข้ามาที่ Template นะครับ หรือเราจะ สร้าง Data Stream นะครับในโทรศัพท์ เลยก็ได้นะครับผมไม่เป็นไร แต่ว่าผมจะแสดงในนี้ให้ดูนะครับ เพื่อให้เป็น ชัดเจนนะครับผม แล้วก็ บวก new template ครับ แล้วก็ตั้งชื่อโปรเจกต์เราซะนะครับผมว่า เป็น DHT 22ก็ได้ครับ โอเค แล้วก็เลือกบอร์ดของเรานะครับ เราใช้บอร์ด ESP 826นะครับ แล้วก็ Wi-Fi ก็ done เลยครับผม โอเค ตอนนี้เราก็จะมาได้แล้วนะครับผม โปรเจกต์ของเรา ในส่วนนี้นะครับ เราก็ทำการ Copy ไว้นะครับ เพื่อเราที่จะเอาไปไว้ในโค้ดของเรานะครับผม โดยคลิกหนึ่งครั้งครับ ก็จะขึ้น โค้ด Copy นะครับผม ต่อมานะครับ เข้ามาที่ Data Stream ครับผม แล้วก็ New Data Stream ครับ เลือก Visual Pin นะครับผม โอเค อันนี้นะครับเราให้ตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับผม โดย ผมจะทำการสร้างหลอดไฟ 2 หลอดก่อนนะครับ จะเป็น LED 1 นะครับผม อันนี้ก็เลือกขา V มันนะครับผม ขา Visual มันนะครับ ผมเลือกเป็น V1 แล้วกัน อันนี้ ก็ create เลยนะครับ ต่อมาก็สร้างอีกตัวหนึ่งครับ หลอดไฟ เป็น LED 2 นะครับ แล้วผมก็เลือกเป็น V2 นะครับ create เราก็จะได้หลอดไฟมา 2 หลอดแล้วนะครับผม ต่อมา ก็สร้างอีก 2 ตัวนะครับ ก็คือ จะเป็นส่วนหนึ่งจะเป็นออกค่า เซลเซียสนะครับกับ ความชื้นนะครับผม โอเค ก็เลือก Visual Pin เหมือนเดิมครับ โดยนี้ผมจะตั้งเป็น temp นะครับ temp 1 โอเค แล้วก็เป็น V3 ครับ โดยส่วนนี้นะครับผมถ้า ค่าปกติมันนะครับจะเป็น min จะเป็น0ครับ และค่า max จะเป็น1นะครับผม โดยในที่นี้นะครับ ถ้าจะเป็นแบบอนาล็อกนะครับผม ผมจะตั้งเป็น 255 นะครับผม อย่างนี้นะครับ ถ้าเราตั้งเป็น1นะครับ ค่าที่จะแสดงออกมาก็จะกลายเป็น1นะครับ ค่า 1 กับ 0 แค่นั้นนะครับผม ถ้าเป็น 255 นะครับ ก็จะเป็นแบบเหมือนอนาล็อกนะครับ ค่าสิ้นสุดของมันอยู่ที่ 0 กับ 255 โอเค แล้วก็ create เลยครับ ก็ได้ temp มา 1 ตัว แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับ ก็เป็นค่าความชื้นนะครับ ก็ตั้งเป็น temp 2แล้วก็เลือกเป็น V4 เหมือนกันครับ 2 5 โอเคที่เรียบร้อยครับ เราสามารถตั้งเลือกสีได้นะครับว่าเราจะให้เป็นสีอะไรนะครับผมประมาณนั้นนะครับ create เลยครับ โอเค เดี๋ยวผมขอตั้งสีแป๊บนึงนะครับ โอเคนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราจะได้4 Data Stream 4 ตัวนะครับผม ID มา แล้วก็เซฟเลยครับ โอเค เสร็จแล้วครับ ทีนี้เราก็ไปดูที่โค้ดเลยนะครับผม Arduino ขึ้นมานะครับ เข้าโปรแกรม Arduino นะครับผม โดยโค้ดนี้จะเป็นโค้ดที่ใช้งานยังไม่ได้นะครับสำหรับของผม จะสร้างเอาตัว example มันมานะครับผมก็คือเข้าไปที่ไฟล์ครับ คลิกที่ไฟล์ เลื่อนลงมาครับ example นะครับ แล้วก็เลื่อนเข้ามาในหัวข้อBlynk นะครับผม โอเค แล้วก็เลือก blynk.adjust แล้วก็ adjust ESP 826นะครับผม โอเคเราคาหน้าเก่าทิ้งนะครับ อ่ะเราก็จะได้ส่วนนี้มานะครับผม ก็คือเป็นโค้ดที่มันอัปเดตใหม่นะครับผม ผมจะใช้ตัวนี้นะครับ ทีนี้ผมก็จะเอาโค้ดมาดัดแปลงนะครับผม เดี๋ยวเราข้ามไปตอนที่ดัดแปลงเสร็จแล้วนะครับผม ก็ผมจะให้ดูความการเปรียบเทียบของมันนะครับผมว่ามันต่างกันยังไงนะครับ คือส่วนแรกนะครับก็เป็นตัวที่จะเป็นตัวเริ่มแรกนะครับ โดยการเราจะนำเงื่อนไขต่างๆนะครับเพิ่มเงื่อนไขต่างๆ เข้ามาในโค้ดตัวหลักของมันนะครับผม โดยอันแรกนะครับผมจะ include นะครับ dht นะครับ .h ก็คือเป็น library ของตัวเซนเซอร์วัดอุณหภูมินะครับผม เข้ามานะครับ include ในส่วนนี้นะครับเราสามารถไปที่ sketch นะครับ แล้วก็ include library นะครับ manage library แล้วก็ไปติดตั้ง dht 22นะครับผม ต่อมานะครับ ส่วน define id กับ name นะครับผม เราจะทำการ copy มันมาในส่วนนี้นะครับ เข้ามาที่ info ครับ นี่ครับ copy มาที่ผมบอกตอนเริ่มแรกนะครับ ให้ copy ไว้แล้วมาวางนะครับผมจะ copy โอเค ครับ เราก็จะได้ เป็น ID ของเราแล้วนะครับ DHT 22 นี้ โอเคเรียบร้อย ส่วนนี้ก็เหมือนเดิมครับ เวอร์ชันของมัน define Blynk print serial โอเค ก็ define app debug ในส่วนนี้ครับ เราเพิ่มเข้ามากำหนดขานะครับของเซนเซอร์ให้เป็นขา D3 นะครับ แล้วก็ DHT type นะครับ เป็น DHT 22ประมาณนี้ครับสามบรรทัดนี้ ส่วนต่อมาก็คือ include Blynk Adjust นะครับ เป็น library ของ Blynk Adjust นะครับ เหมือนเดิม แล้วก็เพิ่มขา LED 1 LED 2 นะครับ เป็นขา D4 กับ D0 นะครับ ก็คือทำไมถึงเป็น D4 D0 ก็คือ ขา D4 D0 นะครับ จะมี LED ในตัวนะครับผม โอเค ต่อมานะครับใน Setup นะครับ แล้วก็ Serial Print นะครับ 115200 นะครับ แล้วก็ตั้ง delay จาก 100 ไล่มัน print DHT XX test นะครับ แล้วก็ให้ DHT เริ่มทำงาน ตัว Blynk นี่ก็เริ่มทำงานนะครับ Blynk Adjust แล้วก็เพิ่ม pin mode ครับ หลอด LED 2 หลอดเป็น output แล้วก็ให้มัน high ไว้นะครับผม ต่อมานะครับใน 2 ส่วนนี้นะครับผม ของ V1 ก็จะเป็นหลอด LED หลอดแรกนะครับ ส่วนของ V2 ก็จะเป็นหลอดที่ 2 นะครับ ในการกำหนดให้ สวิตช์ทำงานนะครับ ปิดเปิดไฟนะครับ ต่อมาในส่วน loop นะครับผม เราก็ตั้ง delay ไว้สัก 1 วินะครับ แล้วก็ float h นะครับ ความชื้น float ตัวนี้ก็เป็นทศนิยมนะครับผม ต้องใช้ float นะครับ float กับ temp นะครับ temperature แล้วก็นี่คือเงื่อนไขของมันนะครับ ในการคำนวณ แล้วก็ปริ้น ถ้ามันไม่ทำงานนะครับ ก็จะเขียนว่า fail to read from DHT sensor return เอ๊ะ เสียแค่นี้นะครับ ไม่ return ไม่ใช่ ครับ แล้วก็ปริ้นค่าของความชื้น แล้วก็ อุณหภูมิเซลเซียสออกมานะครับ อันนี้ก็ทำการรันครับ Blynk Adjust ก็กำหนด ตัวอุณหภูมิกับความชื้นนะครับ เป็นขา V3 แล้วก็ V4 ครับ ที่เราได้ตั้งไว้นะครับ นี่ครับ V3 กับ V4 ตัวนี้คือ temp นะครับ อันนี้ก็เป็นหลอดไฟ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราทำการเสียบสายแล้วก็ ทำการ เสียบบอร์ดเข้ากับตัวโน้ตบุ๊กแล้วนะครับผมที่เรียบร้อยแล้วก็ทำการอัปโหลดโค้ดเลยครับ จะขอกาตัวนี้ออกก่อน โอเคทำการ ดูที่ tool ก่อนครับเลือกบอร์ดให้ถูกต้องนะครับ ก็เลือก COM port ให้ถูกต้อง เลือก upload speed นะครับ ให้ตรงตาม นี่ครับ serial begin นะครับให้ตรงตามนี้นะครับ โอเคทำการ อัปโหลดเลยครับ รอสักครู่ครับ โอเคนะครับ ก็อัปโหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวเรา ไปที่โทรศัพท์นะครับแล้วก็ ตั้งค่าในแอป Blynk กันนะครับผม
นะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ แอป Blynk นะครับผม เราสามารถไปโหลดที่ App Store Google Store ได้นะครับผม ทำการโหลดดาวน์โหลดแล้วเรียบร้อยก็ล็อกอินเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเรามาที่ รูปประแจมุมขวาบนนี้นะครับผม คลิกหนึ่งครั้งนะครับ ครับแล้วก็จะเห็นไฟล์ DHT22 ที่เราสร้างไว้นะครับผม โปรเจกต์ของเราคลิกเข้าไปครับ ขั้นตอนนี้ยังไม่มีตัว ปุ่มอะไรทั้งนั้นนะครับผมทำการบวกก่อนครับมุมขวาบนนี้ครับรูปบวก ทำการ เลือก button มาก่อนนะครับ2ปุ่ม แล้วก็ Copy มา2อันนะครับ แล้วก็ ปรับ ตามใจชอบครับ ทำการ copy โอเค เราได้มา2ปุ่มแล้วนะครับผม โอ้โห ครับ โดย2ปุ่มนี้นะครับจะเป็นตัวเปิดปิดสวิตช์ไฟนะครับผม ต่อมาครับแล้วก็บวกเหมือนเดิมครับ เลื่อนลงมานิดนึงครับ เราก็จะเห็นตัว นี้ครับที่เป็นเข็มรูปไม้นี้ครับ คลิกเข้าไปครับ ก็จะเป็น ตัวนี้ขึ้นมานะครับ ก็ทำการ Copy ไว้2ตัว โอเค โดยอีกข้างหนึ่งนะครับเราจะทำการ วัดอุณหภูมิและอีกข้างหนึ่งก็วัดความชื้นนะครับ ปรับให้มันมีขนาดพอดี โอเค นะครับ เดี๋ยวผมวางไว้ตรงนี้แล้วกัน ประมาณนี้นะครับ นิดนึงโอเคครับ เสร็จเรียบร้อย แล้วก็ เพิ่มอีกนิดนึง โอเค LED นะครับ เราได้เห็นสถานะของมัน ไฟติดไหม โอเคครับ อันนี้นะครับ ขั้นตอนต่อมาครับผมทำการคลิกเข้าไปที่ตัว อันแรกก่อนนะครับผมคลิก เราก็จะเห็นตัว Data Stream นะครับ แล้วก็ คลิกเข้าไปเลยครับ ทำการเลือกตัวที่เราสร้างไว้นะครับผม 4 ตัวนี้นะครับ ในส่วนนี้นะครับเป็นตัว Temp นะครับ เป็นตัว Temp Pressure 2ตัวนี้นะครับ เราจะเอาแรกเป็น V3 นะครับ โอเค ตัวนี้เป็น V3 นะครับ ต่อไปตัวที่2ครับ เป็น V4 ก็ LED ครับ เป็น LED นะครับ ก็เป็นที่เราสร้างไว้ครับ เอา LED 1 มาก่อน หลอดที่2 LED 2 นะครับ ส่วนสวิตช์ครับ ก็เป็นสวิตช์แรกก็เป็นหลอดแรกนะครับ เป็น LED 1 แล้วก็สวิตช์ที่2ก็เป็น LED 2 นะครับ โดยสวิตช์นะครับ ผมจะทำตัวหนึ่งเป็น push นะครับ คือกดติดปล่อยดับนะครับ แล้วสวิตช์ที่2เขาจะทำเป็นสวิตช์นะครับ กดติดกดดับนะครับผม ประมาณนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมทำการตั้งค่าที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ออกมาที่หน้าหลักก่อนนะครับผม แล้วก็ขั้นตอนต่อมาครับทำการ add new device นะครับ เลือกไฟล์ device nearby นะครับ ตัวแรกนะครับ แล้วก็ start ครับผม แล้ว continue ครับ มันก็จะทำการหา ตัวสัญญาณ Wi-Fi ของบอร์ด ESP 826 ของเรานะครับผม ตอนนี้ก็ขึ้นมาที่เรียบร้อยนะครับ มันจะเขียนว่า Blynk นะครับ DHT22 เป็นชื่อ ไฟล์ของเรานะครับผม การติ๊กไปเลยครับ รอมันนิดนึงครับ แล้วก็เลือก Wi-Fi ที่เราจะ ทำการ Connect นะครับผม โดยผมจะเลือกเป็น Wi-Fi ตัวนี้ แล้วก็ใส่รหัสผ่าน นะครับผม แล้วก็ ให้มันจดจำ network เราไว้นะครับ ติ๊ก แล้ว continue เหมือนเดิมครับ แล้วก็รอครับ โอเค เสร็จที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ finish ออกไปนะครับผม เดี๋ยวขั้นตอนนี้เราไปดูการ ทดสอบกันนะครับว่ามันจะสามารถใช้งานได้จริงไหมครับ
นะครับ แล้วก็มาดูการทดสอบกันนะครับผม ตอนนี้นะครับ แล้วก็ finish ออกนะครับ โอเคนะครับ เราจะเห็นได้ว่าตัว เข็มนี่นะครับผม มันก็จะขึ้นตาม อุณหภูมิห้องนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ห้องนะครับ อุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่ 27 ครับ ความชื้นอยู่ที่ 77 นะครับผม เดี๋ยวผมจะทำการ เพิ่ม เป่าอากาศเข้าไปนะครับ ว่ามันจะขึ้นไหม นะครับ จะเห็นได้ว่าอุณหภูมินะครับ ก็จะขึ้น ตามนะครับ แล้วก็ความชื้นก็จะขึ้นนะครับ เป็น อุณหภูมิอยู่ที่ 30 ความชื้นก็จะเป็น 98 ครับ ตอนนี้ พอเราไม่ตามนะครับ มันก็จะ ลดลงนะครับผม ตามอุณหภูมิห้องนะครับ แล้วต่อมานะครับ ผมจะทำการเปิดหลอด LED นะครับผม โดยหลอดแรกนะครับ เป็นกดติดกดดับนะครับ กดติดปล่อยดับนะครับ กด1ครั้งติดนะครับ ปล่อยแล้วก็ดับ หลอดที่2ก็เป็นกดติดกดดับนะครับผม นี่นะครับ ก็ off on off นะครับผม อุณหภูมิก็จะขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงนะครับ ตามสภาพอากาศนะครับผม ครับก็ เป็นการนำเสนอ เกี่ยวกับการใช้งาน Blynk นะครับ แล้วก็ดู วัดอุณหภูมิความชื้นนะครับ แล้วก็เปิดหลอด LED นะครับ สำหรับวันนี้ครับก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณครับ